สวัสดีจ้าสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่จ้ามื้อนี้ได้ลาบเหนียวขมๆมาต้อนพี่ต้อนน้องจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจให้สาวขาเหียนกับบ่าวโหว่ในเด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ได้หยังมาสู่พี่สู่น้องให้กินพะโย
ลาบขมๆแซ่บๆเนื้อทอดหอมๆอืม
เนื้อแดดเดียวพี่น้อง มาได้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ เปิดพระอบพบนางโมลี
ฟองข้าว อืมข้าวฮ้อนๆ
อืม อากาศดีเนี่ย
อืม อืม กล้าไปจ้า เดินกว้าง
ชิมเนื้อดู
อืม
แซ่บอ่ะ หอมดีเนาะ พริกปลูกไว้ยังไม่ได้กิน
มันสนนี่เป็นไง
กินพริกแห้งไปก่อน
อืม
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย จะอร่อย ดอกหอมเป็นตะฮักตะฮัก
ปลูกใบแล้วปีกาย เมื่อหนาว มันก็แตกเพราะว่าไปแวะขึ้น เจ้าเนาะ
อืม
เจ้าขม
กรึบกรึบเลยแหละเนี่ยโอ้โห
ๆอืม <laughs> หวานจ้วยอ่ะ
หิวข้าวตรงนี้
ฮะ
หิวข้าว
หิวซะ มันตายแล้วเนาะมื้อนี้ แซ่บ
อืม
อีกหน่อยเข้าไปอีกบัด เติมเก่าเลย
อืม ไม่ไหวสู้เผ็ดไม่ค่อยไหว
ตอนเย็นไม่ได้ก็เหงื่อออกอะ
โอ้ยถ้าเป็นช้อนนะ
นะ
อืมถ้าเป็นช้อน
สดเอา คุยนะมันยังค่อยแซ่บจังถึง
พนักงานเก็บกวาด พนักงานเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกพนักงานทำความสะอาด
<laughs> ตอนแขกๆแล้ว
อืม โอ้ยเหงื่อออกหัว
แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าสิพามาหาแนวกินแซ่บๆกินนำกันนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ